ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำเพราะก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่วันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงมากๆเลยค่ะแล้วก็อาจจะมีผลต่อราคาทองคำด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาก็ดีดกลับขึ้นมานะคะเรามาเช็คราคาโดยสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะทองคำแท่ง 96.5 นะคะขายออก 29,800 รับซื้อ 29,700 นะคะส่วนทองรูปพรรณขายออก 30,300 บาทรับซื้อ 29,167 บาท 84 สตางค์ค่ะ วันนี้พูดคุยกันกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สนะคะอยู่ในสายแล้วพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
น่าจะหักปากกาเซียนพอสมควรสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะหลุด 1,900 ทิศทางจากนี้ประเมินยังไงต่อคะ
ค่ะก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาต้องบอกว่าช็อกตลาดละกัน
ค่ะ
นะคะถ้าตัวเลขออกมาต้องบอกว่าดีทุกตัวนะคะไม่ว่าเป็นตัวเลขการจ้างงานอัตราการว่างงานแล้วก็ดัชนี PMI ภาคการบริการนะคะที่อดพูดไม่ได้คงเป็นตัวเลขการจ้างงานนะคะที่ออกมาเพิ่มขึ้น 517,000 ตำแหน่ง ก็สูงที่สุดเลยนะคะถ้าดูตามกราฟิกก็คือสูงที่สุดนับตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว
ค่ะ
ถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในเมื่อแบบสูงกว่าที่คาดการไว้เยอะมากมากกว่า2เท่ากว่าๆนะคะเพิ่มขึ้นตั้ง ไม่รู้เท่าไหร่ตลาด forecast ไว้แค่ 190,000 ตำแหน่งนะคะคือถ้าเกิดดูรายละเอียดมาจากอะไรบ้างมาจากภาคการท่องเที่ยวนะคะพวกโรงแรมร้านอาหารเนี่ยมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 128,000 ตำแหน่ง นะคะในส่วนของภาครัฐเนี่ย จะมีกรณีที่พนักงานแล้วก็อาจารย์มหาลัยนะคะมีการหยุดงานประท้วงช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้เขาได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นแล้วก็เลยกลับมาทำงานนะคะก็เลยทำให้ตัวเลขการจ้างงานภาครัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นผิดปกติก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
74,000 รายนะคะคือตัวเลขตรงนี้อาจจะผิดปกตินิดนึงสำหรับเดือนมกราคม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าภาคการท่องเที่ยวเข้าใจว่าอาจจะ เรื่องจีนเปิดประเทศหรือเปล่าแล้วก็เรื่องเนาะร้านอาหารอะไรคนก็อาจจะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆเป็นภาคที่ได้รับผลกระทบมากในช่วงของ
อืม
ตอนล็อกดาวน์นะคะเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้ก็คงมีแบบจ้างงานเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ที่แต่มองว่าก็ ตัวเลขภาคท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมพวกร้านอาหารเนี่ยเห็นตัวเลขดีขึ้นตั้งแต่ตอนเดือนธันวาคมแล้วต้องตามต่อไปนะคะแต่ตัวเลขตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะผิดปกตินิดนึงกุมภาเดี๋ยวต้องตามต่อไปอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ตัวอัตราการว่างงานก็ดีด้วยต่ำที่สุดในรอบ53
อืม
ปีนะคะก็เหลือประมาณ 3.4% ภาคการบริการน่าสนใจเพราะว่าเป็นส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอเมริกานะคะตัวเลขกลายเป็นเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
55.2 เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือต่ำกว่า 50 จุด
อา
นะคะติดต่อกันมา 9 เดือนกลายเป็นเหนือ 50 จุดภาคการบริการก็ขยายตัวอีก ตรงนี้มีผลยังไงมีผลกับการปรับเปลี่ยนมุมมองเรื่องดอกเบี้ย
อืม
นะคะคือตลาดปรับเปลี่ยนแล้วนะคะคือก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเห็นตัวเลขการจ้างงานก็ยังมองว่าเฟดคงขึ้นดอกเบี้ยอีกแค่ครั้งเดียวนะคะ 0.25% ในการประชุมครั้งหน้าคือเดือนมีนาคม
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยจะพีคที่สุดคือแค่
อืม
5% ไตรมาส 4อาจจะเห็นลดดอกเบี้ย2ครั้งนะคะครั้งละ 0.25% ดอกเบี้ยสิ้นปีของเฟดที่ตลาดมองไว้ก็คือ 4.5% เท่ากับสิ้นปีที่แล้วอันนี้มุมมองเขาจะเหมือนตอนประชุมเฟดครั้งตอนเดือนธันวาคมที่พี่เก๋บอกว่าเขามองไม่เหมือนเฟด
อืม ค่ะ
นะคะตอนนี้มุมมองใหม่ ล้อไปตามเฟดแล้วบอกว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีก2ครั้ง นะคะครั้งละ
ค่ะ
0.25% เดือนมีนาคมพฤษภาคมดอกเบี้ยจะพีคที่ 5.25% เท่ากับที่เฟดคาดการไว้เลยนะคะแต่เขาก็มีแอบลุ้นนิดนึงว่าไตรมาส
อืม
4อาจจะลดดอกเบี้ยครั้งนึงก็ได้นะคะสิ้นปีดอกเบี้ยจะอยู่ 5% นะคะตลาดปรับมุมมองค่อนข้างจะเยอะเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยว่าอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อตัวเลขการจ้างงานออกดีนะคะก็เลยกลายเป็นมุมมองจาก
ค่ะ
bullish กลายเป็นตอนนี้ก็อาจจะ bearish ในทองคำเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ bearish ที่ว่านี่จะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆหรือว่ามันเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางทองคำทั้งปีนี้ไปเลยคะ
คิดว่าอาจจะยังไม่เปลี่ยนทิศนะคะยังมองว่าปีนี้ก็ยังเป็นทิศทางที่เป็นขาขึ้นอยู่ละกัน
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเฟดชะลอขึ้นดอกเบี้ยตามที่เฟดมองไว้หรือว่าตามที่ตลาดปรับเปลี่ยนมุมมองตามเฟดที่เกิดว่าก็ การที่ดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่าขึ้นช่วงนี้อาจจะเห็นช่วงสั้นๆแค่นี้นะคะจาก100จุดก็กลายเป็นมันมาแตะเมื่อวาน103จุดนะคะเมื่อวันศุกร์ก็
ค่ะ
มุมมองน่าจะยังไม่เปลี่ยนมากนะคะนอกจากกรณีที่ว่าเศรษฐกิจทั้ง สหรัฐยุโรปดีไม่ได้แบบว่าเกิดภาวะถดถอยอย่างที่กังวลเนี่ยก็อาจจะทองก็อาจจะขึ้นไม่ได้เยอะมากนะคะปัจจัยหนุนจะเป็นสองเรื่องหลักเราก็ยังมีปัจจัยหนุนอันที่สามที่พี่เก๋บอกว่าไม่ปรับเปลี่ยนมุมมองก็คือความต้องการทองคำจากจีนและอินเดียปีนี้จะแข็งแกร่งนะคะจะมาช่วยเสริมปัจจัยที่สามแต่ปัจจัยที่สองเรื่องความกังวลเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกาหรือยุโรปจะถดถอยอาจจะเริ่มลดน้อยลงเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วคำแนะนำด้านการลงทุนในช่วงนี้พี่เก๋แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
รอดูก็ได้นะคะว่าสร้างฐานที่ 1,850 ถึง 1,860 ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะคะว่าถ้าสร้างฐานได้ที่เกิดว่าก็คงพยายามยืนตรงนี้เราก็คือแนวต้านมองว่าอาจจะไปไม่ได้ไกล
อืม
1,880 ดอลลาร์เราก็ตอนนี้กลายเป็นว่าแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ 1,900 ดอลลาร์
1,900
ดังนั้นก็โซนก็คือ 1,850 ถึง
ค่ะ
1,900 ดอลลาร์อย่าเข้าซื้อเก็งกำไรไว้ลงมาเยอะอาจจะดูโซนตรงนี้ค่ะ 1,850 1,860 ดอลลาร์หลุดตรงนี้ต้อง cut loss นะคะมีโอกาสไป
ค่ะ
1,830 ดอลลาร์ค่ะ
โอเคค่ะพี่เก๋วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสรุปแล้วตอนนี้ทองคำเปลี่ยนกรอบการเคลื่อนไหวและกรอบของการเก็งกำไรแล้วนะคะคุณผู้ชม 1,900 ที่เคยเป็นแนวรับกลับกลายมาเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงส่วนแนวต้านก็คือ 1,850 1,860 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ